ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูชื่อครูภัทธีรารักษามโคนนะคะ เป็นครูผู้สอนวิชาการเป็นผู้ประกอบการนะคะ ในคาบนี้ก็จะพูดอีกครั้งนะคะในเรื่องของแผนการดำเนินงานนะคะ เพราะว่าในบทนี้นะคะเราจะเจอกันประมาณสี่ครั้งนะคะ นักเรียนเองจะต้องรู้หน้าที่ของการบัญชีในการจัดการธุรกิจ แล้วก็วิธีการเสนอรายงานข้อมูลทางการบัญชีนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำงบการการเงินด้วยนะคะ เรามาดูนะคะการแสดงนะคะงบแสดงฐานะทางการเงินเป็นอย่างไรนะคะ งบแสดงฐานะทางการเงินนั้นนะคะจากที่เรานะคะได้กล่าวถึงงบกำไรขาดทุนของงวดบัญชีมาแล้วนะคะเราได้ดูมาสามคลิปแล้วนะคะเกี่ยวกับงบแสดงการเงินนะคะ ก็ยังมีงบที่สำคัญนะคะแล้วก็ <coughs> มีคุณค่าในการรายงานฐานะทางการเงินไม่ยิ่งหย่อนไปกว่างบกำไรขาดทุนนะคะนั่นก็คือ งบดุลนะคะ balance sheet นะคะซึ่งเป็นงบที่แสดงถึงฐานะทางการเงินของธุรกิจนะวันใดวันหนึ่งนะคะที่กำหนดไว้งบดุลนั้นเปรียบเสมือน <coughs> ผลรายงานนะคะของนายแพทย์เกี่ยวกับคนไข้ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันสั้นนะคะ งบดุลนะคะเรามาดูงบดุลงบดุลนั้นเป็นงบที่แสดงทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินนะคะ <coughs> ทั้งในส่วนที่เป็นอของเจ้าของกิจการและส่วนที่เป็นของเจ้าหนี้รวมทั้งเงินสดด้วยนะคะรวมทั้งเงินสดลูกหนี้สินค้าคงคลังและเจ้าหนี้ การค้างบดุลนะคะก็แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะงบดุลส่วนแรกคือสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์ก็คือมูลค่าของสินทรัพย์ที่เป็นของธุรกิจ ส่วนที่สองคือหนี้สินหนี้สินคือเป็นหนี้สินของบริษัทและเป็นส่วนของเจ้าหนี้ สาม ส่วนทุนหรือส่วนที่เป็นของผู้ลงทุนนะคะซึ่งสามส่วนนี้นะคะ สามส่วนของงบดุลนี้อาจเขียนได้ <coughs> เป็นสมการดังนี้นะคะ สินทรัพย์เท่ากับนะคะหนี้สินบวกสูตรทุนทุนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ส่วนของเจ้าของนะคะสมการบัญชีสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของหรือทุนนะคะดังรายละเอียดในงบดุลและตัวอย่างที่ครูจะให้นักเรียนดูนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างงบดุลนะคะสินทรัพย์และหนี้สินนะคะนักเรียนดู บริษัทเวียงแก้วจำกัดนะคะงบดุลณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะด้านซ้ายมือของครูนะคะจะเป็นสินทรัพย์ด้านขวามือก็จะเป็นหนี้สิน สินทรัพย์มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะคราวที่ผ่านมาบอกแล้วว่าสินทรัพย์มีอะไรบ้างหนี้สินมีอะไรบ้างส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างทีนี้แยกออกมานะคะเพราะงบดุลนี้ก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินนะคะแล้วก็ทุนนะคะสินทรัพย์นะคะก็ได้แก่พวกเงินสดนะคะสินค้าในมือสินทรัพย์ทรัพย์สินถาวรสินทรัพย์อื่นๆนะคะเรามาดูกันเงินสด สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะลูกหนี้ สองแสนหกพัน บาทสินค้าในมือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ทรัพย์สินถาวร ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะและก็ทรัพย์สินอื่นๆนะคะอีก สองหมื่นสองพัน บาทพวกนี้นำมาทำไมกันทำไมทำไมกันคะพวกนี้นะคะเราจะนำทรัพย์สินนำมาบวกกันหรือว่านำมารวมกันนะคะด้านล่างสุดนะคะของซ้ายมือครูนี้ก็จะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นรวมทรัพย์สินเท่ากับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะคะทีนี้นะคะเรามาดูด้านขวามือของครูด้านขวามือก็จะเป็นหนี้สินนะคะ หนี้สินมีอะไรบ้างหนี้สินก็จะมีเจ้าหนี้ตัวเงินจ่ายนะคะเจ้าหนี้เท่าไหร่เจ้าหนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทตัวเงินจ่าย สองหมื่น บาทหนี้สิน <coughs> ค้างจ่าย แปดพัน บาทรวมหนี้สินทั้งสิ้นนะคะก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะทีนี้จะมีทุนด้วย <coughs> ในกรณีที่ไม่มีทุนจะทำยังไงรู้ไหมในกรณีที่ไม่มีทุน นักเรียนรู้ไหมคะนักเรียนเอาสินทรัพย์นะคะตัวนี้นะคะคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนี้ นำมาลบกับอะไรนำมาลบกับ หนึ่ง สอง สาม สี่นำมาลบกับสามตัวนี้นะคะตัวนี้นะเจ้าหนี้ตัวเงินจ่ายหนี้สินคงค้างแล้วมันจะเป็นยอดของทุนนะคะจะเป็นยอดของทุนนะคะ เมื่อนักเรียนเอาทรัพย์สินเอาสินทรัพย์นะคะเอาสินทรัพย์ในส่วนที่นักเรียนบวกกันแล้วได้ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นนะคะแล้วก็เอาเจ้าหนี้ตัวเงินจ่ายหนี้สินค้างจ่ายเนี่ยมารวมกันนะคะเอา สินทรัพย์นะคะแล้วก็หนี้สินสามตัวนี้นะคะเอามาลบกันนะคะก็จะเป็นทุนนะคะเป็นทุน แล้วก็รวมทั้งสิ้นนะคะหนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะคะสองด้านนี้ทำไมกันสองด้านนี้ก็จะเท่ากันนะคะสองด้านนี้จะต้องเท่ากันนะ ต่อมาประโยชน์ของรายงานทางการบัญชีสำหรับผู้ประกอบการนะคะ มีผลประโยชน์อย่างไรประโยชน์ของรายงานทางการบัญชีสำหรับผู้ประกอบการนั้นนะคะ คุณค่าของข้อมูลทางการบัญชีอยู่ที่ผลการวิเคราะห์และการตีความใน ธุรกิจขนาดย่อม เจ้าหน้าที่บัญชีจะเป็นผู้ที่เตรียมงบทางการเงินและเจ้าของธุรกิจจะเป็นผู้เตรียมงบทางการเงินและเจ้าของธุรกิจนั้นนะคะจะเป็นผู้ตีความจากงบนั้นในทางธุรกิจขนาดใหญ่ นักบัญชีนะคะจะเป็นผู้ที่ว่าเตรียมงบแล้วก็ส่วนหัวหน้าแผนกบัญชีนั้นหรือว่าสมุหบัญชีนะคะและผู้ประกอบการจะเป็นผู้ตีความในงบนั้นเช่นกันนะคะ วิธีการของนักบัญชีนะคะวิธีการของนักบัญชีวิธีหนึ่งนะคะในการเตรียมรายงาน <coughs> ทางการเงินสำหรับตีความโดยผู้ประกอบการทางธุรกิจนะคะจะทำ โดยใช้งบเปรียบเทียบนะคะงบเปรียบเทียบแต่ละงวดบัญชีแต่ละปีนั้นนะคะหรือณวันใดวันหนึ่งนะคะที่กำหนดแล้วก็และโดยทั่วไปนั้นจะไม่ต่ำกว่าสองงวดขึ้นไปนะคะดังเช่นเปรียบเทียบงบปัจจุบันกับงบที่ผ่านมาการเปรียบเทียบดังกล่าวจะทำให้ มองเห็นแนวโน้มของการดำเนินธุรกิจการเปรียบเทียบนะคะมักจะกระทำทั้งงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบดุลนะคะซึ่งตัวอย่างนะคะ <coughs> ตัวอย่างของงบดุลนั้นนะคะเปรียบเทียบปรากฏในข้างล่างนะคะในด้านล่างนะคะแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบงวดหนึ่งนะคะในไตรมาสของปีปัจจุบันกับไตรมาสของปีที่ผ่านมาซึ่ง สามารถเปรียบเทียบให้เห็นแนวโน้มของทรัพย์สินของแต่ละรายการนะคะแนวโน้มของทรัพย์สินรวมตลอดแนวโน้มนั้นนะคะที่ <coughs> เกี่ยวกับหนี้สินแล้วส่วนที่ส่วนที่เป็นของเจ้าของอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของหนี้สินค้างชำระนะคะ หนี้สินค้างชำระคืออะไรนะคะหนี้สินค้างชำระก็คือ <coughs> รายการสิ่งของและบริการที่ได้รับนะคะหรือยืมมาและยังไม่ได้ชำระเงินอย่างเช่นนะคะดอกเบี้ยตั๋วเงินจ่ายที่ยังไม่ถึงกำหนดจ่ายหรือกรณีค่าจ่ายค้างจ่ายนะคะอันนี้ก็ทั้งนี้เพราะการ จ่ายค่าจ้างนะคะอาจจะทำเป็นสัปดาห์นะคะฉะนั้นนะคะในระหว่างที่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะก็ถือเป็นค่าจ้างค้างจ่ายนะคะทั้งนี้รวมทั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ นอกจากงบเปรียบเทียบทางการบัญชีดังกล่าวแล้วนะคะผู้ประกอบการนั้นนะคะอาจจะ ใช้เครื่องมือทางสถิติในการตีความแล้วก็ รายงานผลทางการเงินได้โดยเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะทั้งนี้เพราะแต่ละรายการในงบกำไรขาดทุนนั้นนะคะเช่นต้นทุนนะคะต้นทุนสินค้า ค่าใช้จ่ายในการบริหารแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายในการขายนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นได้ทั้งเป็นตัวเงินนะคะหรือและเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้จากการขายนะคะมันจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของบริษัทเวียงแก้วจำกัดนะคะอันนี้จะเป็นงบกำไรขาดทุนนะคะ บริษัทเวียงแก้วจำกัดงบกำไรขาดทุนนะคะณยอดวันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะรายได้จากการขายนะคะนักเรียนดูคิดอันนี้จะคิดด้านหลังด้านขวามือของครูนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ รายได้จากการขายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมียอดขายนะคะยอดขายคือ เก้าหมื่นห้าพัน ขอโทษนะคะก็จะเป็น เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนสินค้าที่ขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น หกสิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หกสิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นักเรียนว่า หกสิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้คิดอย่างไร คิดอย่างไรเอาตัวไหนมาคิดคะเอาเจ้าตัวนี้เอาต้นทุนสินค้าที่ขายนะคะยอด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยกี่เปอร์เซ็นต์คูณด้วย หนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วย เก้าแสน ห้าพัน บาทก็จะเท่ากับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าลืมว่านะคะตัวนี้นะคะร้อยละจะต้องคูณด้วยร้อยอย่างเช่น ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คูณด้วยร้อยหารด้วยจำนวนเต็มจำนวนเต็มในที่นี้ก็คือ เก้าแสนห้า เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะทีนี้นะคะเราก็มาดูกำไรขั้นต้นเพราะฉะนั้นกำไรขั้นต้นจะเท่ากับ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะคะก็เอาสองตัวนี้นะคะมาลบกัน เก้าแสนห้าหมื่น นะคะลบด้วย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะก็จะเหลือ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ในยอด สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นี้นะคะก็จะนำมาคูณกับอะไรนำมาคูณกับร้อยแล้วหารด้วยจำนวนเต็มจำนวนเต็มคืออะไรจำนวนเต็มก็คือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะคิดเปอร์เซ็นต์ออกมาก็จะเท่ากับ สามสิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้เรามาดู <coughs> ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะในการบริหารนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะถ้าจะคิดเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วยเท่าไหร่ <coughs> คูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วยยอดขายนะคะหารด้วยยอดขายบรรทัดต่อมาค่าใช้จ่ายในการขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะก็คูณด้วยเท่าไหร่คะคูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วยยอดขายยอดขายคือเท่าไหร่ยอดขายคือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะตรงนี้ก็จะได้ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้เราก็มารวมนะคะ รวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมดเท่าไหร่คะค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ สองแส นแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้เราก็มาดูกำไรสุทธินะคะ กำไรสุทธิจากการดำเนินงานนะคะมีทั้งหมดเท่าไหร่ กำไรสุทธิมีทั้งหมด แปดหมื่นสองพัน บาทนะคะอันนี้นะคะครูจะยกตัวอย่างให้นะคะในเรื่องของงบกำไรขาดทุนนะคะที่ผ่านไปนะคะ การใช้อัตราส่วนในการตีความในงบนะคะการใช้อัตราส่วนในการตีความในงบนะคะนักธุรกิจนะคะผู้และผู้ที่คาดว่าจะเข้ามาถือหุ้นของบริษัทนั้นนะคะเขาจะเป็นคนอ่านและตีความงบการเงินโดยอาศัยโดยอาศัยอัตราส่วนเป็นสำคัญนะคะซึ่งอัตราส่วนดังกล่าวนี้ที่ใช้โดยทั่วไปนะคะก็คืออัตราส่วน อัตราส่วนการหมุนเวียนนะคะ เงินทุนหมุนเวียนแล้วก็และอัตราการหมุนเวียนของสินค้านะคะอัตราส่วนของการหมุนเวียนก็คืออะไรรู้ไหมคะก็คือการเปรียบเทียบอัตราส่วนระหว่างทรัพย์สินหมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียนนะคะทรัพย์สินหมุนเวียนก็ประกอบด้วยนะคะ <coughs> ทรัพย์สินหมุนเวียนก็จะประกอบด้วยนะคะเงินสดนะคะหลักทรัพย์ระยะสั้นนะลูกหนี้และสินค้าคงเหลือส่วนหนี้สินหมุนเวียนนั้นก็จะประกอบด้วยเจ้าหนี้ตั๋วเงินจ่ายระยะสั้นหนี้สินระยะยาวถึงกำหนดจ่ายคืน ในปัจจุบันค่าภาษีเงินได้ค้างจ่ายและค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะอัตราส่วนนี้นะคะก็จะใช้เพื่อประโยชน์ในการวัดความสามารถในการชำระหนี้สินนะคะระยะสั้นก็แสดงว่าทรัพย์สินหมุนเวียนที่มีอยู่สามารถทำไมคะสามารถชำระหนี้หมุนเวียนได้อย่างเพียงพอนะคะความสามารถในการชำระหนี้แล้วนะคะแต่ละประเภทของธุรกิจนั้นนะคะบาง ธุรกิจบางประเภทนะคะ การหมุนเวียนนะคะจะช้านะคะเพราะว่าแต่ละธุรกิจบางประเภทจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นนะคะร้านขายพวกเพชรพลอยในขณะที่ ร้านค้าขายพวกของชำหรือว่าพวกร้านสรรพสินค้านั้นจะมีการหมุนเวียนเป็นไงคะที่สูงนะคะและร้านพวกสรรพสินค้าจะมีการหมุนเวียนสินค้าที่แตกต่างกันไปอีกนะคะ เงินทุนหมุนเวียนนะคะ <coughs> เงินทุนหมุนเวียนนั้นนะคะก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอัตราส่วนทรัพย์สินหมุนเวียนต่อหนี้สินหมุนเวียนที่ในกรณีที่แสดงออกของ <coughs> ตัวเงินปันผลนะคะของส่วนเกินของทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยนะคะนักเรียนก็มาดูว่า เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยนะคะชี้ให้เห็นถึงอะไรชี้ให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินการจ่ายซื้อสินค้ามาเพื่อทำไมคะเพื่อทำการขายที่มีประสิทธิภาพถ้ากิจการมีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอนะคะก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปหมุนเวียนในการดำเนินกิจการอื่นๆได้นะคะ อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงคลังนะคะ อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงคลังนี้นะคะธุรกิจโดยทั่วไปแล้วนะคะก็ไม่ชอบที่จะให้มีสินค้าคงคลังนะคะเหลือเป็นจำนวนมากนะคะก็อยากให้ขายไปให้หมดนะเมื่อผู้จัดการฝ่ายควบคุมสินค้าคงคลังเห็นเห็นว่า สินค้าคงคลังเนี่ยมีมากเกินไปนะคะเขาจะต้องเริ่มพิจารณาว่าสินค้าตัวใดที่ขายไม่ออกแล้วเขาจะมีการวางแผนการขายอย่างไรนะคะจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาอัตราส่วนการหมุนเวียนของสินค้าคงคลังย่อมขึ้นอยู่กับ ชนิดของธุรกิจนะคะก็เช่นธุรกิจ ชนิดร้านค้าปลีกย่อยนะคะก็จะมีพวกนี้ก็จะมีอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงคลังที่สูงนะคะ การเสนอรายงานอัตราส่วนสินค้าหมุนเวียนนี้นะคะจะทำพร้อมกับอัตราส่วนอื่นๆเพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบรายงานทางการเงินและก็ทางบัญชีควบคู่กับอัตราส่วนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอัตราส่วนกำไรต่อยอดขายนะคะหรือว่าอัตราส่วนสินค้าคงคลังต่อตั๋วเงินรับนะคะ การงบประมาณนะคะการงบประมาณก็คือการวางแผนธุรกิจที่จะต้องอาศัยงบงบประมาณทางการเงินเข้ามาช่วยเป็นเครื่องมือในการดำเนินการการงบประมาณนั้นนะคะเป็นทั้งการวางแผนการควบคุมงบประมาณแสดงออกซึ่งแผนการต่างๆด้านการเงินของธุรกิจสำหรับระยะเวลาในอนาคตนะคะงบประมาณนั้นนะคะก็จะมีการเตรียมการไว้อย่างดีจะช่วยเป็นตัวชี้นำในการวางแผนการเงินได้อย่างดีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังช่วยให้หน่วยงานต่างๆสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในหน่วยงานได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะการวางมาตรฐานเป็นงานขั้นสำคัญในการควบคุมการจัดทำงบประมาณก็เช่นกันนะคะในการจัดทำงบประมาณนั้นจะช่วยให้ผู้จัดการทางการเงินปฏิบัติหน้าที่ด้านการควบคุมได้สะดวกขึ้นนะคะประเภทของงบประมาณก็จะมีอยู่หลายๆประเภทนะคะอย่างเช่นงบประมาณทางการขายงบประมาณรายจ่ายในการขายการโฆษณางบประมาณในการผลิตงบประมาณในรายจ่ายของหน่วยงานอื่นๆงบประมาณเงินสดแล้วก็งบประมาณของเอ่องบการเงินนะคะ สิ่งที่ครูพูดมาในวันนี้นะคะมันก็จะรวมถึงเกี่ยวกับหลักของบัญชีแล้วก็การวางแผนทางการเงินนะคะถ้าเนื้อหาเยอะเกินไปหรือว่านักเรียนนักเรียนอาจจะต้องทำความเข้าใจนะคะนักเรียนจะต้องกลับไปอ่านในเนื้อหาทบทวนนะคะในสิ่งที่ครูได้สอนนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะก็ดูตาม PowerPoint ไปเพราะครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ อย่าลืมในการทบทวนเนื้อหานะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจอย่างไรนะคะก็ให้ถามครูโดยตรงหรือไม่ก็โทรศัพท์หาครูก็ได้นะคะครูไม่ดุครูก็จะให้นักเรียนปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาก็ยังเหลืออยู่ตั้งยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำใบงานหนึ่งใบงานนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในคาบหน้าค่ะ